โอเคนะผมอยู่ของ เปลี่ยน skin แล้วครับเป็น skin ผมแดงนี้นะครับก็ขอบคุณคนที่ทำให้นะครับ ก็ขอบคุณจริงนะครับแต่ผมลืมชื่อช่องเขาแล้ว นะครับก็เป็น skin สีที่ผมแดงนะครับเดี๋ยวพาไปดูมัดคอตเลย นี่ครับเป็นรูปอันนี้แล้วก็รูปอันนี้ นะครับมีหลายรูปเลยนะครับชอบรูปนี้เหมือนกันนะครับ คนที่เขาทำ skin นะเราเขาทำให้เนาะนี่ครับนี่ครับนี่ครับแต่ละภาพโคตรเท่ ครับ นี่ครับดูดูดู แล้วผมว่าจะ ปกช่อง เนี่ยดู อันนี้เขาก็ทำให้ โคตรเท่มันมีรูปหนึ่ง ที่ผมรู้สึกชอบเอาหมดแล้วนะ รูปที่ผมรู้สึกชอบสุดๆรู้ไหมรูปอะไร รูปนี้ครับ เห็นไหม มันมีไดโนเสาร์น่ารักด้วยนะคะเพราะว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ skin ใหม่ของผมด้วยนะครับ แต่ intro เป็น intro เดินมาขี้เกียจทำฮะนะครับโอเค bye ครับสวัสดีครับ